ปล่อยไลฟ์แล้วปล่อยไลฟ์แล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะอู้ยคิดถึงจังเลยนะคะ
ับสวัสดีครับ
ทักทายเร็วๆทักทายลูกเพจก่อน
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะฮะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงแล้วก็ภาพนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างชัดเจนไหม
เป็นยังไงบ้างฝากรายงานเข้ามาหน่อยนะคะนี่พี่ปุ้ยเข้าไปเองเดี๋ยวกดแชร์ก่อนนะคะ
ใช่
อุ้ย <laughs> กดแชร์อะไรกดออก
ใช่
กดแชร์กดแชร์ไปเลยค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
กดแชร์ก่อนอุ้ยชัดเจนสวยมาก
นะ
ดิฉันสวยที่สุดเลยดูสิคะ
ไม่ ให้ฟัง
เอาต้อง ฟังไม่ได้เดี๋ยวเสียงตีกัน
หืม
ฟังชัดไหมคะชัดไหมใครชมอยู่ถ้าเสียงชัดภาพชัดฝากกดหนึ่งมาให้ปุ้ยหน่อยนะคะ
ทั้งสองคนเลยไหมฮะสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
ใช่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะได้ยินชัดใช่ไหมคะ
ได้ยินชัดไหมฮะได้ยินชัดหรือเปล่า
ชัดไหมคะ ฝากกดหนึ่งให้หน่อยนะคะกดหนึ่งให้หน่อยนะ เฮ้ยกลับมาเจอแล้วนะคะคุณจันจี
ใช่สวัสดีครับผมนะฮะผมชื่อจันจิราวรัยจูแจ้ง
นามสกุลมาก
เปลี่ยนมาได้ทุกวัน
ดู เปลี่ยนทุกวันตั้งไม่ซ้ำเลย
ไม่ชอบ
ค่ะดิฉัน
ซ้ำ
ค่ะ อัมพิกาก้านนอนหงายค่ะ <laughs> เป็นชื่อที่โมดำตั้งให้ไม่รุ่นวรินทร์พงกิจรุ่งเรืองค่ะพวกเราอีซูซุ
<laughs> แม่
Lady ได้ไหม
นะ
Lady Boy
จะเทไป <laughs> โอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่ะต้อนรับเข้าสู่รายการดีกว่าน้องเจ้าค่ะ
โอเคนะฮะ เป็นประจำทุกเดือนที่เราจะมีกิจกรรมไลฟ์สดแบบนี้กับกิจกรรมนะ
ดีมาก
All New MU-X The Exclusive Day
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้มากับคำว่านิยามใหม่ของความสำเร็จ
สุดยอดไปเลยแค่ฟังนิยามของเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากค้นหาอยากทำความรู้จักอยากไปเจอ
ใช
แล้ว
่รักไม่ใช่ดวงดา
ดวงดาว
วเมื่อผ่าแสง
แสง <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะไปชมกับนวัตกรรมยานยนต์ที่ถูกจับตามองเยอะที่สุดนะตอนนี้
ใช่แต่อย่างที่บอกก่อนไปครับ เราอยู่ที่ Isuzu King Zone
ค่ะ
สาขา
โชว์รูมจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับไปรษณีย์สีดาติดถนนมิตร ง่ายมากน้องเจ้าค่ะ
ต้องแล้วนะฮะท่านใดที่มาไม่ถูกนะฮะ search ในGoogle Map King ยนต์สาขาสีดาขึ้นมาเลยฮะแล้วก็
ใช่แล้ว
มาตาม map
ถูกต้องที่นี่เขาก็เป็นศูนย์บริการที่ครบวงจร โอเค
ตอนนี้ไม่ว่ากัน พายุมาแล้ว ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วย
ถูกต้องค่ะ ขับขี่ฝนที่มีพายุเข้ายังไงถึงจะปลอด
แล
น้องเจ้าข้่ะ
วก็ต้องบอกว่า ตอนนี้คือเข้ากับพายุมากพายุอะไรนะ
พา ยุอะไรอ่ะพายุ
อะไร โนวูโนวูเป็นนูโว
อะไรนะ โนมุ
โอเค
อ่ะ
บอกได้เลยว่าตัวนี้นะฮะกำลังเข้ากับช่วงสถานการณ์แบบ
ค่ะ
ตัวนี้นะฮะ MU-X มาพร้อมกับระบบการลื่นไถล
เอาดีมาก
ดีมากเลยนะฮะแล้วก็จัดมาให้ทุกรุ่นย่อย
ถูกต้องแล้วก็ยังมีระบบช่วยการขับขี่อีกเยอะแยะเลยเดี๋ยววันนี้แหละเราจะได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะน้องเจ้าขา มา
ใช่แล้ว
เริ่มต้นค่ะกับจุดแรกอันนี้
ตรงนี้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น่
ใช
รุ่นไหนๆนะฮะแม้กระทั่ง D-Max ก็อยาก ตัวนี้เป็นกระจังหน้า MU-X นะฮะมีเขี้ยวนะฮะสองเขี้ยวด้วยกัน
นี่เล
อย่างนี้นะฮะ
ยเป็นเขี้ยวสองชั้น
ใช่เป็นกระจังหน้าที่สีโครเมียม
อุ้ยสวย
พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อ
ใช่
MU-X ไป
ถูกต้อง
แต่มีข้อแม้ว่าท่านใดที่ซื้อเป็นตัวเริ่มต้นไป
ค่ะ
จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์นะจะเป็นรุ่นเดี่ยวเลยที่เป็นกระจังหน้าสีดำรุ่นอื่นจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียม
ใช อ๋อแต่จริงๆก็สวย
ใช่สวยเหมือนกัน
เนาะ สวยเหมือนกันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็ต้องบอกว่าตัว MU-X ตัวเริ่มต้นนะพี่ปุ้ย
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 1,130,000
เบามาก
ใช่
เบากรุบใครก็ซื้อได้
ใช่ครับเพราะว่าเห็นแถบบาร์ด้านล่างไหมฮะของไลฟ์สดนี้
ค่ะ
สุดใช้เงินน้อยแต่ปลอดภัยมาก
สโลแกนของเราคือตรงเป๊ะ เข้าใจง่าย
ปลอดภัยยังไงเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกครับว่าตัว MU-X เรามีระบบ ADAS
โอ
บาง้คนจะพูดว่าADAS ADAS ADS อะไรก็
ค่ะ ยังไงก็ได้
เหมือนกัน
คือเขาช่วยในเรื่องอะไรคะน้องเจ้า
นะฮะ ใช่ตัวนี้จะมีกล้องคู่หน้านะ
ว้าว
กล้องคู่หน้าจะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ถูกต้อง สามมิตินะฮะ ทราบว่าเห็นหรือเปล่า
โอ้โหได้ค่ะดิฉันคอมเมนต์จาก 10x
คุณลูกค้านะฮะเป็นหยอกล้อกันอันนี้เป็นกล้อง
เออ
ช่วยจับ พร้อมกับการทำงานที่ประสานงานกับตัวรถระบบการประ อาทิเช่นระบบ ฝั่ง อันนี้คือเมื่อเช้าเราขับรถมาจากในตัวเมืองโคราชเนาะมาที่สีดาใช่เราใช้ระบบนี้แหละก็คือล็อกความเร็ว
ลองแล้วเหรอ ค่ะ
ระยะห่าง3ระยะก็คือมีระยะที่1คือห่างจากกันข้างหน้า15เมตร2 30 3 45 เมตรก็คือแต่ละระยะจะห่างกันทั้งหมด
โอ้ข้อมูลแน่นมาก
ระยะละ15เมตร ใช่ตัวนี้
ก็คือเพิ่ม ให้เราแบบว่าเวลาที่เราเผลอหรือเหยียบเบรกหันเนี่ยเขาก็ช่วยชะลอความเร็วแบบระยะ
อันนี้ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไลฟ์สดนี้ ตัวผมเองก็ประสบอุบัติเหตุมาเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยจริงไหมคะ
ใช่แต่ว่า
เราจะพูดถึงเรื่องนั้นได้หรอ
รถรุ่นนั้นไม่มีระบบของ ADAS
นั่น
เนี่ยทีนี้
เห็นไหม
พอเรามานึกถึงเราเสร็จปั๊บเฮ้ยระบบ ADAS มันช่วยได้จริงๆนะ
ดีมากจำเป็นมาก
ตอนนั้นคือ เรามองวิสัยทัศน์ไม่ได้
ได้เห็นเต็ม 100%
ครบรอบ 100% ขนาด ฉะนั้น
มีลักษณะเป็นรถเก๋งรถกระบะขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
จริงจริงจริงๆใช่ฮะคือเขาจะจับเป็นวัตถุอยู่ข้างหน้า
อ๋อถ้า
ถ้าเป็นบุคคลก็จะมีฟังก์ชันของการ เบรกอัตโนมัติ
เอาเหรอ
ก่อนที่จะเบรกจะมีระบบการแจ้งเตือนก่อนการชน
โอ้ย
อยู่ที่หน้าปัด MID ขนาด 4.2 นิ้ว
สุดปังมากก็ ง่าย
ได้
ชัดเจ
อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะ
น
อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างใน
ได้โอ้พูดถึงระบบ สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ขับขี่ในช่วงหน้าฝนหรือช่วงพายุเข้าหรือไปเจอสถานการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นแน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเราเลือกที่จะเลี่ยงหรือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดแล้วก็อัจฉริยะมากซึ่งเราก็รวบรวมมาใส่ไว้ใน Mu X คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ขับขี่ได้ดีมากๆเลยน้องเจ้าสุดปังค่ะไปกันต่อ
ใช่แล้วครับผมอ่ะเมื่อกี้เสียงผมหายไป
กลับมาแล้วตอนนี้กลับมาหรือยัง
ได้ยินกันหรือยัง
ค่ะกลับมาหรือยังคะตรวจสอบระบบเสียงน้อง นี่ชัดเจนไหมคะ กัน
เจนดีนะฮะ
จ้ะ
ก็มาเดี๋ยวเราไปดู
ได้เลยค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะน้องจันจี โอ้ยหัวซุยหมดแล้วนะคะ
มากก็คือป้าย ลมแรงมากพายุจริงๆท่านผู้ชมตอนนี้คือพายุแรงมาก
ปังมาก จริงๆ
ฉะนั้นเนี่ย ระมัดระวังกันนิดนึงในการขับรถ
ใช่แต่เราก็ไม่หยุดส่งความห่วงใยนะเราก็ยังคงมาทำงานกันตามปกตินะ
ใช่ อ๋อใช่ไงเพราะเราเป็น
ดีเนาะเราไม่หยุด เรา
มนุษย์
ไม่เราร้อนเงิน <laughs> ไปต่อ
ความขยันอ๋อ อุ้ยอ่ะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ค่ะ ขึ้นหน่อยสุภาพสตรีสูง175แบบดิฉัน
นี่อ่ะท่านผู้ชมดูนะฮะดูพี่ปุ้ยนะฮะ MC สาวสวย
นี่นะคะเขาจะมีตัวช่วย่จับเวลาสมมติว่าเรา
นะฮะใช
อยากจะก้าวขึ้นแบบสะดวกสบายแล้วก็แค่เกาะแล้วก็ก้าว
เออนะ
สว ย นะคะ
นี่พี่ปุ้ยปกติแล้วใส่ส้นสูงขับรถแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะคะแต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้เพราะว่ารถคันนี้มีระบบช่วยขับเยอะแยะมากมาย
<laughs> อ่า ใช่
และพวงมาลัยคือจับถนัดมือนะคะคุณลูกค้า
ต้องบอกก่อนว่าพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะ multifunction ฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันบนพวงมาลัยจะมีเยอะแยะมากมายเลย
ใช่เยอะจริงๆค่ะ
อาทิเช่นฝั่งซ้ายมือ
ฝั่งซ้าย
กล้องแผ่นเข้าไปเลยจ้ะ ฝั่งซ้ายมือนะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพลงหรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนโหมดได้รวมไปถึงรับสาย
อืม
อันนี้ speakerphone กับรถนะฮะแล้วก็ปุ่มวางสายนะฮะก็มีเช่นเดียวกัน
อืม อืม
รวมไปถึงตรงกลางตรงนี้นะฮะโลโก้ Isuzu เด่นชัดเจนนะฮะครับผมตัวนี้จะซ่อนในเรื่องของถุงลมนิรภัยไว้ด้วย
อืม
เนี่ยตรงนี้ประสบการณ์โดยตรงนะถุงลมนิรภัยแตกใส่
โอ้ยสำคัญมาก
สำคัญมากจริงๆตัวนี้คือสำคัญจริงๆนะฮะ
นะจริงๆ อันนี้คือ save ชีวิตได้ดีมาก
แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับแตรนะแต่ที่เสียงดังชัดเจน
อ่าเห็นไหมเอาเลิกเอาใจ
นะ ออกรถเลยไหมออกรถเลยไหม พี่ปุ้ยออกรถเลยไหม
อ่าฮะดาว 5%
ไม่เราไลฟ์สดกันมาหลายไลฟ์แล้วนะ
<laughs> เจ้าล่อซื้อคนอื่นมากก็ได้ <laughs> เออ
<laughs> นี่แล้วก็รวมไปถึง ระบบ ADAS นะฮะก็เราก็สามารถที่จะมาตั้งระยะห่างได้ตรงนี้นะฮะมี
นี่เหรอคะอื ม
3 ระยะด้วยกันนะฮะระยะ
อ๋อ
1 ระยะ 2 ระยะ 3 ตั้งได้ 3 ระยะ
อืม
อันนี้เป็นตัวเซตตัวบวกตัวลบนะฮะของ
ค่ะ
Cruise Control
อ
แบบแปรผัน
๋อความเร็วอัตโนมัติ
จนถึงจุดหยุดนิ่ง
จ้ะ
ใช่นะครับผมหรือว่า
อืม
Full Range Adaptive Cruise Control
ว้าวสำเนียงเป๊ะเวอร์
พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go
เอ้ยเอ้ย
อย่าใช่แล
เอ้ย เออ้แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ว ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดล็อกความเร็ว
อ๋อโอเค
ใช่ อันนี้สามารถตั้งได้นะว่าเราสามารถที่จะ limit สูงสุดได้เท่าไหร่
อืม
ต่ำสุดได้เท่าไหร่
ยกตัวอย่างเช่นสูงสุดที่120
ได้
ได้ต่ำสุดสัก 80
ต่ำสุดที่ 90 สมมติ 90 ได้เหมือนกัน
90 เออ อื
MU-X ตัวนี้สามารถตั้งได้เช่นกัน
ม อืมอันนี้ล่ะคะสองปุ่มนี้
ไหนตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของการ เลือกหน้าปัด MID ตัวนี้ใช่ตัวนี้ก็จะมีแบบ
อ๋อ
push start อยู่ฝั่งนู้นใช่
ไหนคะ
ลองดูฮะ นี่
ว้าวอุ้ยหน้าปัดดูแบบเทคโนโลยีแบบ ไฮมาก
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าปัด MID ขนาด 4 ขนาดหน้าจอ 4.2 นิ้วนะ
อื
แล้วก็มาพร้อมกับความคมชัด
ม ชัดจริงๆค่ะ
แบบชัดแบบชัดมาก
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลย
ใช่ครับผม
แล้ว
โดยที่เมื่อเราสตาร์ทรถเสร็จปั๊บ ก็จะมีการแสดงผลต่างๆบนหน้าจอหน้าปัด
ต่างๆ
MID
ม
แบบให้เราไม่ต้องละสายตาไปดูตรงหน้าจอขนาดตรงกลางได้เลย
อ๋อ อ๋อก็คือส่งผลประสานกันใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆคือเขาทำงานร่วมกัน
เออคือที่พี่ปุ้ยชอบอย่างหนึ่งคือแสงของเขาเนี่ยให้สีนวลไม่แบบไม่รำคาญตาเวลาเราขับตอนกลางคืน
ใช่ อ่ะ อันนี้ประสบการณ์ตรงเนื่องจากว่าเราขับรถมาหลายรุ่นละ
ใช่ไหม อืม
ตัว MU-X เขา soft สายตาจริงๆนะ
ใช่
แล้วเราก็คือเราใส่แว่นเนาะ
จริงๆอันนี้ดี
แล้วทีเนี้ย
ใช่ค่ะ
ขับรถตอนคืนมันแยงตา
ใช่
ตัว MU-X เขา soft ให้เราได้ดีมาก
อ่าอันนี้ดีอันนี้เลิศบอกเลยว่า10 10นะคะ
ใช่แล้วนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของ
เออ
MU-X
คร่าวๆกรุบกรุบ
แล้วก็ ยังไม่พอนะท่านผู้ชมนะ เบาะ ตัวนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่ารถทุกรุ่นของ MU-X เราให้ความสำคัญกับตัวเบาะ
ค่ะ ใช่
ผู้นั่งผู้คนขับแล้วก็ผู้โดยสารเป็นอย่างยิ่ง
อืมอืม โอ้โห
เนื่องจากว่าเราใช้ระยะเวลาในการอยู่บนรถค่อนข้างที่จะนาน
อืมนานใช่
ฉะนั้นเนี่ยเบาะของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับการโอบกระชับ
นั่งสบาย
ใช
ไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนก็น่าจะแบบโอบรับได้ดีนะพี่ว่า
่ ถูกต้องโอบกระชับนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ฮะ
อืม
เป็นเบาะไฟฟ้า 8 ทิศทาง
ค่ะ
นี้ 1 2
โอ้เดินหน้าถอยหลัง ขึ
ส้ามสี
นเอ็นเอ็นเออ่
นะ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออ
ห้า
เออเออเออเหมือนโดนนวดอยู่เลยเอ็
หก เจ ด
อปรับขึ้นปรับลงอุ้ยแปดทิศทางจริงๆแปดทิศทางจริงๆอืม
แปดนี่ แปดทิศทางจริงๆนะ เห็นไหมอันนี้คือเราสาธิตให้ดูแล้วนะฮะว่าหลายท่านหลายท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันแปดทิศทางจริงไหมแปดทิศทางจริงๆนะครับ
อืม นี่ไง
แล้วก็ไม่พอแค่นั้นนะพี่ปุ้ยนะ
แล้วปรับง่ายมาก อืม
ตัวมีเอ็กโตท็อปนะ
ค่ะ
เบาะข้างคนขับ
เป็นไงคะ
เป็นปรับไฟฟ้าเช่นกัน
อ่าเลิศนะไม่ต้องแบบ อย่างนี้แล้วเออ
no จ้ะ no no แต่ว่าฝั่งข้างคนขับเป็นสี่ทิศทาง
อืม
ใช่แล้วเพราะว่าฝั่งคนขับก็คือต้องได้รับความสะดวกสบายของสรีระที่สุดเพราะว่าเขาใช้สติในการขับรถแล้วก็ต้องใช้
ใช่ ถูกต้อง
เขาเรียกว่ามันจะเมื่อยล้าง่ายอะเนาะ
ถูกต้องน้องเจ้าพี่เคยเจอปัญหาหนึ่งคือเวลาขับไปนานๆเบาะหนังอย่างเงี้ยชอบเป็นเหงื่อน้องเจ้า
บอกเลยว่า
เบาะ
ของ Coolmax ระบายความร้อน
แบบ โอ้แบบร้อนอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้คือแบบเป็น Coolmax นะระบายความร้อนเหงื่อไม่ติดหลังเบาะนะใช่
อืม ใช่ไหม อ๋อเพราะว่าเขาแบบว่าเป็น เหมือนช่วยระบายความร้อนให้เราแบบ
ใช่
พอ เบาะไม่เป็นเหงื่อเรารู้สึกแบบ ไม่รำคาญใจเนาะเราก็จะขับขี่ได้ไกลขึ้นนานขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ อ่ะท่านผู้ชมท่านใดนะ ความคิดเห็นหรือว่าสงสัยในเรื่องของ Isuzu Mu X
ค่ะ
สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาในไลฟ์สดตอนนี้ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะตอบกันในไลฟ์สดเลย
ได้นะคะ มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
เนาะ
ฝากทักทายแล้วก็พิมพ์ความคิดเห็นเข้ามาใน คอมเมนต์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ จริงๆเราแนะนำกันมาเนี่ยแทบจะ ทุกรุ่นทุกที่น้องเจ้า
ใช่เยอะแบบเยอะมาก
ความพิเศษเนี่ยมีอยู่ในทุกๆไลฟ์เลย แทบจะไม่เหมือน่เดิมเลยนะคะ
ใช ใช่
แล้วก็สคริปต์ที่เราเตรียมมาก็คือสดนะคะ
ถูกต้อง
<laughs>
เราเรียกว่าเตรียมไหมอะ
ไม่เตรียม
ใช่
สดแต่
จริงๆใช่พี่พูดจริงๆแล้วเนี่ยที่เรามาพูดไลฟ์สดต่อหน้ากล้องจริงๆแล้วคือมันเป็นมาจากความรู้สึกที่เราใช้จริงๆชนะใช่นี่คือความเร็วของเรา
ใช่ มันคือเรียวจริงๆ เหมือนที่เราปรับเบาะเมื่อกี้บอกว่าแปดก็แปดเด้อ
ใช่เพราะว่า ท่านผู้ชมเพราะว่าเราหน้าก็หน้าจริงเหมือนกัน
เปิดไม่ได้ เปิดให้ดูไม่ได้ แต่ตากล้องคือเบะแล้วหนึ่งนะคะ ตากล้องเบะแล้วหนึ่ง
<laughs>
อะไรที่จริงบ้าง
หน้าผมทรงเอวเอวนม
จริงป่ะ เอวนมด้วย <laughs> เออ
ก็พูดนมได้ไงเพราะมันเป็นคำศัพท์สุภาพอยู่แล้ว
อ๋อเออเออ ใช่ อุ๊ย นมใหญ่อยู่นะ เฮ้ย เออ แต่พื้นที่ใช้สอยด้านหลังเขาเป็นยังไงล่ะน้องจันเจ้า
บอกได้เลยว่ากว้างมากเพราะว่าเป็นการ
นี่ลองดูลองดู
เบาะปรับพับราบ
เนี่ย เออ
ตัวนี้ บอกได้เลยว่าท่านใดที่เป็นสายเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจเนาะ
อืม
แล้วอยากที่จะทำงาน working บนรถ
ในรถ
เราสามารถที่จะชาร์จ เขาเรียกว่าแล็ปท็อป
โน้ตบุ๊ก เออเออ
โน้ตบุ๊กหรือว่า สมาร์ทโฟนต่างๆได้เราจะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงคอนโซลกลางด้านหลังคนขับ
ที่เป็นปลั๊กไฟบ้านใช่ไหมคะอืม
ใช่ขนาด 220 โวลต์
โอ้โหก็คือใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแหละได้เลย
อย่า พร้อมกับช่องเสียบ USB 2 ช่อ้ง
ปังไม่ไหว โอ อันเนี้ยไม่ต้องแย่งกันแล้วนะ
โอ้ no no no
ปกติเราก็ตบตีแย่งชิงที่ชาร์จกันอยู่
ใช่โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี โอ้ no no no
<laughs> กล้องไม่มาเต้นได้
เออ
นั่นแหละแล้วก็เบาะก็สามารถปรับพับได้ถ้าช่วงไหนเราจะไปกันหลายๆคนเราปรับที่นั่งตอน3ได้
ใช
ใช่ไห่มแต่ช่วงไหนที่เราไม่ต้องการหรือเราต้องการใช้พื้นที่ในการขนสัมภาระเราก็ปรับเอนลงไปเลยค่ะ
เนี่ยมันก็เอ็นแบบ
นี่ค่ะ เบาๆ
นี้แหละอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่านะ
โมโหใครเนี่ย โมโหใครเนี่ยไปได้เหรอตากล้องไปได้เหรอตากล้องมุดไปเลยค่ะ
สาขานี้เขาเป๊ะปังมากนะมีป้ายทะเบียนด้วย
ไหนเขาเป๊ะจริงๆที่นี่โอ้ยตั้งแต่ตอนเตรียมรถแล้วนะ
เนาะ แล้วอย่างที่บอกครับผมบอกทุกไลฟ์เลยนะพี่ปุ้ยนะ
อะไรจ๊ะ
ตัวฝาท้ายของ MU-X เป็นระบบไฟฟ้า
อ๋อแตะ
นะตั้งแต่ตัวรองท็อปยันตัวท็อป
เบาๆใช่ไหม
ใช
จ่ายไม่แพงก็ได้ระบบนี้แล้วหรอ
่ no no
ปังมาก
ใช่ครับผม
แต่พี่ปุ้ยได้ข่าวมาว่ารถเราเนี่ยคือได้ความคุ้มค่ามากที่สุดในตลาดรถเกรดรุ่นเดียวกัน
ถูกต้องในรถระดับเดียวกัน
จริงๆ
ถูกต้องครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของความปลอดภัย
ใช่
นะครับผมแล้วก็
ให้มาเต็มมาก
ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง
นั่นอันนี้สำคัญ
ใช่แล้วก็ รวมไปถึงฝ่ายซ่อมบำรุง
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าซ่อมบำรุงของ
ยังไง
Isuzu
ค่ะ
นะทั่วประเทศเลยแล้วก็ของคิงยนต์เนี่ย ได้รับการรับรองมาตรฐานจากตรีเพชร Isuzu ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ใช่ฉะนั้นเนี่ย
ทีมช่างของเราก็คือผ่านการอบรมมาแบบ
ใช่ถูกต้องคือผ่านมาทุกคนผ่านทุกคนแล้วนะถึงจะมา
ตลอด
ดูแลรถของท่าน
ค่ะ
ได้ถ้าไม่ผ่านเราก็ไม่ให้มาดูแลนะ
หรอ ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ขับขี่ได้ว่าเราแก้ไขปัญหาตรงจุด
ใช่
ราคาไม่แพงด้วยอะไรแท้จากตรีเพชร
ใช่ ใช่อะไรแท้จากตรีเพชรนะฮะมีจัดจำหน่ายให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่บางคนกลัวความนำรถเข้าศูนย์น้องจันเจ้ากลัวว่าราคาจะแพงกลัวจะเสียเวลานานกลัวว่าจะแก้ไขแบบไม่ตรงจุดแต่ของเราบอกเลยการันตีคุณภาพการบริการ
อืม ใช่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแล้วก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ไม่แพงเลือกได้เลือกได้
ลอง ใช่ใช่ลองเข้ามาถามก่อนนะฮะแล้วก็ล่าสุดเรามีช่องทางการติดต่อใหม่ในเรื่องของ
ยังไงจ๊ะ
ศูนย์บริการเรามี LINE แอด
อ๋
ของ Isuzu Kings ยนต์สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยว่า
อ
เรื่องของการนัดหมายเข้าศูนย์บริการเรามีแอดมินหลังบ้านคอยตอบต่ลอดเวลา
ใช แล้วอย่างพี่ปุ้ยเนาะขับรถไปบางทีสัญญาณเตือนขึ้นแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
ใช่
สามารถสอบถามได้ไหมผ่าน LINE แอด
สามารถสอบถามได้เลยเข้ามา LINE แอด LINE แอดของ King ยนต์ก็จะมีให้นะฮะเดี๋ยวหลัง้ไลฟ์จบไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์
โอ
LINE แอดของ
ได้
Isuzu King ยนต์
โอ้ยอันนี้สำคัญมาก
ใช่สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้เช่นกัน
นะคะ จ้ะบริการฟรีไหมเอ่ย
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคือ ติดต่อกันผ่านไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะว่า
ใช่
Thailand Thailand คือ number one เกี่ยวกับลาย ค่ะ
Thailand only เหรอ
ว้าว
<laughs> ว้าว
ไม่มี
ว้าว
<laughs> นะ
มา
โอเคโอเค
เออ
ตัวนี้อย่างที่บอกอีกนิดนึงพี่ปุ้ยก่อนที่จะจบไลฟ์
ค่ะ ได้
ตัวนี้ตัว MU-X นะตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ มาพร้อมกับราคาที่ไม่แพงแล้วก็คุ้มค่ามาก
ราคาเบากรุบ่
ใช ครับผมตัวท็อปมาพร้อมกับราคา 1,479,000 บาท
เครื่องยนต์ 1.9
เครื่องยนต์ 1.9 cc แต่ว่าเครื่องยนต์ 3,000 เรามีให้เลือกทางเลือก
มีนะ
ทั้งรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อป
ใช่ แบบขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อ
ใช่ มีหมด
เลือกได้
ขับเคลื่อน4ล้อจะจัดอยู่ในตัวรุ่นท็อป
ว้าวอันนี้คือราคาก็ถือว่าไม่สูง
ใช่อันนั้น ใช่ในรถระดับเดียวกัน
ในรถระดับเดียวกันอันนี้เรากล้าพูดได้เลยเต็มปากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ว่าราคาของเราเนี่ยคือเป็นราคาที่เอื้อมถึงซื้อง่ายจ่ายสบาย
ถูกต้อง
โดยเฉพาะตัวเริ่มต้นน้องเจ้า 1,134,000เอาทำไมราคาแบบเบาขนาดนี้
ครับผม เบาจริง
ในการซื้อรถ7ที่นั่งนะคุณ
ใช่
ราคาแค่ล้านนิดๆและที่สำคัญเห็นตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ถ้า ท่านใดที่ซื้อรถตัวเริ่มต้นไปเนาะเมลตัวเริ่มต้นเอ้ยเราอยากที่จะ
จ้ะ
assign ในเรื่องของเบาะหนังเข้าไปเรามีบ้ริการใส่เบาะหนังให้เพิ่มให้ดู
โอ ว้ายอันนี้เสียเงินไหมอ่ะ
เราให้ไปเลยเราแถม
จะให้ฟรีเลยเหรอแถมเลยแถมเลย
ก็จัดอยู่ในค่างวดไปเลย
แถมเลยโอเคจัดให้เลยจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม
ก็จัดอยู่ในค่างวดไปเลย ทำได้นะ เปลี่ยนล้อแม็ก จัดอยู่ในค่างวด
อยากได้สเกิร์ต
ใส่พรม 3D จัดในค่างวดสเกิร์ตอยู่ในค่างวดได้
อยากได้จอ
อยู่ในค่างวดได้
ได้หมดเลย
ก็ทำได้
โอ้โหเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจ
ใช่เอาอะไรไม่ยาก
เอาเราจะไม่ยากล้านนิดๆเอาแต่งเต็มเหมือนตัวท็อปไปเลย เป็นไรคะ <laughs> แต่มือใหญ่อยู่นะมือเวลาเท้าสะเอวก็คือใหญ่อยู่นะ
อุ้ย ท่านผู้ชมผมเป็นผู้ชายฮะผมไม่ใช่เป็นกระเลยทุย
เอา <laughs> แต่ว่าคุณพูดภาษารูได้นะคะ <laughs> ทำไมพูดภาษารูได้คะ
<laughs>
<laughs>
แหมโห
อ่ะก็ว่ากันไปแต่ว่าของแถมจาก Isuzu King ยนต์สาขาสีดาคือไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้ยังมีของแถมรายการอื่นๆที่ทางทีมขายตั้งใจแล้วก็รอเตรียมไว้ให้อยู่แล้วน้ำมันเต็มถังประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบอันนี้ดูแลให้อยู่แล้วเป็นเบื้องต้น่
ใช นะ
ยังไงก็มาจองกันไว้ได้เลยรับโปรโมชั่นกันไว้ได้สะดวกจะรับรถตอนไหนก็ค่อยนัดกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ถูกต้องช่วงนี้เราลดไม่นานนะฮะท่านผู้ชม
จ้ะ
มาจองกันก่อนนะครับผมจะจองออฟไลน์ออนไลน์หน้าเพจอีซูซุยนต์ตอนนี้ก็ได้เรามีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา
อ๋อ ได้ ค่อยตอบ ใช่แล้ว
3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังตอบอยู่
ตอบอยู่แอดมินดูแลดีมาก
บางวัน ประทานโทษบางวันเที่ยงคืนยังตอบอยู่
จริงไหมคะแอดมินไม่นอนเลยเหรอคะ <laughs> ล่าสุดนะคะ
ใช่ แอดมินก็คือตื่นขึ้นมาก็คือเป็นแพนด้าแล้วนะ
จริงไหม <laughs> ไม่แต่งานบริการคืออันดับหนึ่งไงสำหรับ
ใช
Isuzu King ยนต์
่แล้วครับคือเราต้องบอกก่อนว่าแอดมินเพจเราก็คือตอบแบบเร็วมากเร็ว
ตอบเร็ว
ก็คือสับแบบตอบแบบสับแบบใหม่เลย
ตอบแบบสับเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะนะคะนะคะ
นะคะนะคะนะ นะฮะต่อไปก็คือเจ้านายเจ้านายก็คือเรียกพบแล้วนะ
เออ นั่นแหละอะ แล้วเหรอ <laughs> ว้ายจริงไหมนี่ แต่
<laughs>
ว่าถามอะไรคือตอบได้ให้คำตอบได้ชัดเจนแน่นอน
ใช่แล้วครับผมอ่ะ
เนาะเผื่อใครอยากทราบค่างวดค่าอะไรก็ลองถามดู
ถูกต้องใช่แล้วอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะฮะฝากด้วยละกันกับ
จ้ะ
Isuzu King ยนต์สาขาสีดานะ นะฮะติดกับไปรษณีย์สาขาสีดา ถ้ามาไม่ถูก search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่า
เจอเลย
ใน Google Map นะอีซูซุคิงยนต์สาขาสีดานะฮะอยู่บนถนนมิตรภาพนะฮะถนนหลวงหมายเลข
ถูกต้อง
2นะฮะ
ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย
มาง่ายมากใช่นะครับผมยังไงฝากด้วยละกันนะครับผมคลิปหน้าไลฟ์สดหน้าเราจะไปที่ไหนสาขาอะไร คอยติดตามไว้ให้ดี
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคดีๆ มาแชร์ให้ฟัง เราจะมีการแนะนำนะคะ
ใช่
option ต่างๆ หรือระบบความปลอดภัยต่างๆ ในตัว m ิ X มาให้ทราบ
ใช่โอเคนะฮะวันนี้ผมจันจิราจูแจ้งเจอจรัสเฉิดฉายเสี่ยวอะไร
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม ค่ะดิฉันอัมพิกาก้านนอนหงายค่ะท่านผู้ชม <laughs> คุณจิตดีคุณจิตดีค่ะโอเคค่ะ
<laughs> โอเค
ลากันไปก่อนนะคะ
ก็
เดี๋ยวพบกันได้ในคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ